สวัสดีครับอยู่กับผม UNKNOWN PARTY ห่างหายไปนานกับช่วงเล่มนี้ดีไหมวันนี้เรากลับมาแล้วครับผมพร้อมกับการ์ตูนออกใหม่ครับผมจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม
ได้เวลาเล่นนี้ดีไหม เราแบบจะเต็มไม่มีเซ็นเซอร์ เราบอกจากใจสิ่งระเบิดในใจ ตะโกนออกไปให้โลกได้เจอ
มาครับผมวันนี้เราจะมาเจอกับเรื่อง แต้มสีสันบนโลกไร้สี เป็นเล่มหนึ่งนะครับเพิ่งออกเป็นของค่าย First Page Pro นะครับผม นี่หน้าปกเป็นแบบนี้ใครที่สั่ง pre-order ไว้ก็จะได้รับ clear card อันนี้เป็นการ์ดใสนะครับมีกระดาษรองข้างหลังมาเป็นการ์ดใส แล้วก็เป็นโปสการ์ด limited ครับผมสามแผ่นนี่โอ้โหเป็นเป็นภาพจากในหนังสือนะ เรามาดูที่ปกในกันก่อนครับผม ปกในจะสอดแทรกอะไรไว้ไหม ปกใน ก็จะมีมุก อะไรคาดหวังภาคสยิวสยิวอยู่แล้วเฮ้ยมันเหมือนรู้เลยนะเนี่ย ไอ้พวกบ้ากามเอ้ยเห็นไหมเพราะว่าอย่างผมมาซื้อมาผมจะเปิดปกดูมันก็จะรู้เหมือนเหมือนก็โดนด่ายังไงไม่รู้แต่ก็มีแหละลองเปิดปกหลังดูแล้วกัน โบ๊ะเขาให้โอ้โห นางเอกครับผมไร้ยางอายมากค่ะ แหมมีเล่มมุกเอ้ยอย่างนี้ดีว่ะมีแอบเล่มมุกด้วยเพิ่งเคยเจอนะ เหมือนเหมือนเขารู้มากว่าทุกคนจะแบบ ถ้าซื้อหนังสือแนวนี้จะต้องเปิดปก ปกในดูว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่ไหมเห็นไหมและแล้ววันนี้มันก็มาถึงครับผมวันที่เขาตบมุกเรา มาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่า แต้มสีสันบนโลกไร้สี อันนี้ผมเคยอ่านคร่าวๆ เป็นตัว ภาษาอังกฤษมาแล้วนะแต่อันเนี้ยพอออกรูปเล่มมามีลิขสิทธิ์เราก็เลยต้องรีบซื้อไว้แล้วของค่ายเนี้ยไม่เซ็นเซอร์แน่นอน เป็นเรื่องราวของ นางเอกนี่ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเทพเรื่องปีศาจด้วยนะอันนี้เป็นพระเอก นี่แล้วก็เกิดอะไรขึ้นโอ้โหดูภาพ พระเอก ชอบนางเอกมานานมากเนี่ยวันนี้จะขอเธอแต่งงาน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็จับพลัดจับผลู นี่ พระเอกเหมือนกับ เหมือนนางเอกเป็น sister เหมือนจะเป็นเหมือนกับเป็น sister แล้วก็ เกี่ยวกับบูชาเทพอยู่พระเอกก็เลยแค้นเทพเนี่ย ปุ๊บเจอนางเอกมาอวยพรวันเกิด นี่นางเอกจะไม่ยอมแต่งกับใครเห็นไหม ไม่แต่ง เพราะว่าเหมือนกันนับถือ เทพ รักษาความบริสุทธิ์ไว้ แต่สุดท้าย ปีศาจหลุดออกมาครับผม นี่ปีศาจหลุดออกมาอันนี้คือปีศาจนะจำแลงร่างมา แล้วไปเข้าสิงสู่พระเอก แล้วก็จะเกิดเรื่องราวขึ้นครับผมเห็นไหมมันก็จะเป็น เป็นปีศาจตัณหามั้ง แล้วพระเอกก็ต้องยับยั้งชั่งใจไม่ให้ไปทำอะไรกับผู้หญิงครับผม ในเรื่องก็จะมีแบบอันนี้เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องหลักคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องเขาก็จะมีกับ พระเอกไปเขาเรียกว่าเอาเขาเรียกว่าเอาชนะใจผู้หญิงแต่ละคนครับผมเพราะว่าจะมีแบบพวกสาวๆเนี่ยที่ไม่ยอมรับ เนี่ยแบบเนี้ย ปุ๊บก็จะมีคนต่างๆมา แล้วก็ฉาก service ก็จะเยอะหน่อย แต่แต่ไม่ถึงแบบขั้นโบ๊ะบะโบ๊ะบะเยอะนะแต่ก็จะมีมาเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ภาพเขาก็สวยอยู่นะ นี่เห็นไหมอันนี้ กลายมาเป็นอย่างนี้นี่สิงอยู่กับพระเอกอยู่บนหัว จะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเพื่อฟื้นฟูให้ตัวเองกลายกลายมาเป็นปีศาจขั้นสมบูรณ์ แต่ว่าพระเอกก็ต้องยับยั้งชั่งใจไม่ให้มันเป็นได้โดยที่มีเหล่าสาวๆมาคอยดูแล แต่พระเอกก็ต้องเอาชนะใจให้ได้ด้วยความอดทน ก็จะมีเนี่ยเห็นไหม service มาเรื่อยๆเรื่อยๆแรกๆยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่น่าจะไปแรงช่วงหลังๆ เห็นไหมพอเผลอปุ๊บปีศาจก็จะเอาอีกแล้ว นี่มันจะมี service แบบนี้ อันนี้ต้นฉบับมันมาอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าเขาไปลบนะ ก็จะมีเรื่อยๆแล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วก็ ช่วงแรกๆก็จะเป็นการเอาชนะเนี่ยใจผู้หญิงเนี่ยมีสามคนใช่ไหมที่เป็นตัวหลักก็จะค่อยๆเอาชนะใจไปทีละคนทีละคน นี่เห็นไหมพระเอกก็พยายามอดทน ไม่ให้โดนครอบงำ นี่อันนี้คนแรกก็พยายาม เหมือนกับขับไล่พระเอกออกไปอ่ะ แต่พระเอกก็เนี่ยเห็นไหมเป็นเป็นพระเอกก็คือพระเอกอ่ะ ก็เอาเขาเรียกว่าเหมือนกับ ได้ใจของสาวๆแต่ละคนมาได้รับการยอมรับเรื่องก็ประมาณนี้ในช่วงแรกนะเพราะว่าที่ผมอ่านผมก็อ่านแค่ช่วงแรกแหละว่าเรื่องนี้ข้างในอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็ไปอ่านดูก็จะมี service เนี่ยประมาณอย่างนี้ไม่ได้แบบอลังช่างโบ๊ะบะเยอะ มีต่อยไข่ตัวเองด้วยนี่ ให้ดูภาพคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในเล่มต่อๆไปตอนนี้ออกมาเล่มเดียวนะใครไม่มีก็ลองหาซื้อดูได้ ก็ประมาณนี้ครับผม งานภาพดีลายเส้นคมอยู่ ซื้อมาอ่านได้แล้วเนื้อเรื่องก็ไม่ได้แบบแย่นะมันก็อ่านสนุกนะ นี่ ฉาก service ก็โอเคสวยงามครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่เล่มหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมาให้ดูอีกรอติดตามดูแล้วกันครับผมเล่มแรกยังเบาๆอยู่แล้วเจอกันใหม่เล่มหน้าครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนกับแต้มสีสันบนโลกไร้สีครับผม ไปแล้วครับ
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ